สวัสดีครับ สวัสดีเช้าที่สดใสครับสำหรับคอฟุตบอลแบบพวกเราครับ เมื่อวานนี้หน้าช่องครับวางไว้ 3 เข้าไป 2พลาดไป 1 ครับ ผลประกอบการก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีเสมอครับ ส่วนใครที่อยู่ในบ้านอันนี้ขอแสดงความยินดียิ่งกว่าครับ เมื่อวานนี้ตัว VIP ครับที่นัดจัดวางไว้ให้ในบ้านเนี่ยเข้าวินเข้มๆกันไปถึง 3 ตัว และชุดอัลบั้ม 3 ก็เข้าวินเข้มๆกันไปอีก 1 ชุดครับก็ยินดีครับกับพี่ๆที่อยู่ในบ้านทุกคนทุกท่านครับนัดบอกแล้วว่าในบ้านของเราเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังครับการันตีความสดชื่นให้ทุกวันแบบนี้แน่นอนครับมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับพี่ๆคอฟุตบอลท่านใดครับที่ยังติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่องยังไม่ได้เข้าบ้านลองถามตัวเองดูครับว่าถ้าท่านยังลงทุนแบบหว่านแหลงทุนแบบไม่ถูกต้องถูกหลักลงทุนแล้วสุดท้ายไม่เห็นผลกำไรครับเปิดใจเพิ่มเพื่อนแอปเขียวตรงนี้ได้เลยครับรับรองว่าเข้ามาในบ้านการันตีความสดชื่นให้การันตีว่ามีแต่รอยยิ้มอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลครับความลังเลเนี่ยไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านด้วยใจจริงครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นการประกบคู่น่าสนใจครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ 4 คู่เลยเข้มข้นมากๆครับและแน่นอนเจอกับตรงนี้หยิบยกมาฝากพี่ๆทุกท่านครับเอาไปเป็นแนวทางกันเหมือนเดิมครับแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอพร้อมแล้วไปลุยกันครับ คู่แรกครับเราไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเกมคู่นี้ครับนัดแนะนำให้มองไปที่คู่ระหว่างครับนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับแนวทางของนัดวันนี้ครับแนะนำครับให้มองผู้มาเยือนอย่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ได้เลยครับเอาจริงๆคู่นี้อธิบายง่ายๆครับถ้าเอาตามหน้าเสื่อเอาภาพรวมเอาฟอร์มช่วงหลังมาเปรียบเทียบกันเนี่ยต้องบอกว่านิวคาสเซิลชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงจริงครับเดินหน้าเก็บชัยชนะรัวๆที่สำคัญเกมนี้เป็นเกมในบ้านของพวกเขาด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของแนวต้านเนี่ยวันนี้เนี่ยนิวเองบังคับชนะด้วยผลต่างประตู2เมล็ดสำหรับนัดครับพอไปย้อนกลับไปดูฟอร์มหรือว่าภาพรวมผู้มาเยือนอย่างวูฟแฮมตันวันเดอร์วันนี้เอาจริงๆก็ไม่ใช่งานหมูของทางด้านนิวคาสเซิลเหมือนกันครับฟอร์มของพวกเขาก็ค่อนข้างดูดีเช่นเดียวกัน 5 เกมหลังสุดของวูฟเองครับพวกเขาสะดุดแพ้ไปเพียง 1 เกมวันนี้ถามว่าใครมีโอกาสที่จะคว้า 3 คะแนนมากกว่ากันเอาจริงๆก็ไม่ปฏิเสธครับว่าเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลแต่พอเจาะลึกไปดูในเรื่องของแนวต้านและกระแสภายในที่มีการปรับจ่ายวันนี้นัดมองว่า 2 เมล็ดสำหรับนิวคาสเซิลเป็นงานที่ยากพอสมควรครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับตามแนวทางและมุมมองนะครับนัดมองว่าวูฟวันนี้แย่ที่สุดบุกไปถ้าจะแพ้ ก็แพ้แบบเบียดๆเท่านั้นครับสำหรับคู่นี้มองวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ได้เลยครับและคู่ที่2ครับก็ยังเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านครับพบกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับสำหรับคู่นี้ครับ นัดแนะนำครับตามมุมมองของนัดเนี่ยนัดแนะนำให้เลือกมองผู้มาเยือนอย่างสเปอร์ได้เลยครับเหมือนกันเลยครับคู่นี้ถ้าว่ากันตามหน้าเสื่อ เปรียบเทียบกันจากขุมกำลังเปรียบเทียบกันจากระบบทีมและฟอร์มภาพรวมช่วงหลังประกอบกับเป็นเกมในบ้านของอาร์เซนอลวันนี้ 80-90% เลือกมองเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลแน่นอนครับแต่อย่าลืมนะครับว่าภาพรวมช่วงหลังเนี่ยของอาร์เซนอลเองก็ drop ไปค่อนข้างเยอะครับแนวรุกตอนนี้ถือว่าฝืดเลยนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างสเปอร์ครับ ฟอร์มเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากอาร์เซนอลเท่าไหร่ครับเอาจริงๆแอบแย่กว่าด้วยซ้ำไปแต่วันนี้ครับนั้นมองว่าสเปอร์เองครับกระแสภายในแบบนี้วันนี้จะสู้กับอาร์เซนอลได้สนุกแน่นอนเหมือนกับคู่นิวคาสเซิลเลยครับถ้าสเปอร์จะบุกไปแพ้วันนี้เต็มที่1เมล็ดครับไม่ถึง2ไม่ถึงแนวต้านที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนครับและปิดท้ายคู่สุดท้ายก็ยังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ มองไปที่เกมระหว่างเอเวอร์ตันครับวันนี้เนี่ยจะเจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่าสำหรับคู่นี้ตามมุมมองและแนวทางของนัทครับยืนเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันได้เลยครับคู่นี้ครับนัทต้องบอกว่าถ้าว่ากันตามหน้าเสือทั้งอันดับคะแนนในลีกเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าดีกว่า ประกอบกับฟอร์มภาพรวมช่วงหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าครับที่ดูดีกว่าแต่ จุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ เอเวอร์ตันเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ครับที่เขามีโอกาสได้เฝ้ารังเหย้าหรือว่าได้เล่นในบ้านของตัวเองย้อนกลับไป 8-9 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ในบ้านแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับพอเจาะลึกไปดูแนวต้านเนี่ยแอสตันวิลล่าที่ดูดีกว่าทั้งอันดับคะแนนดีกว่าทั้งในเรื่องของขุมกำลังเสียเปรียบเพียงอย่างเดียวด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ในเรื่องของแนวต้านครับวันนี้แอบเปิดมาบอกเลยว่าเบาจนเกินไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะบอกเลยมุมแบ่งแต้มเป็นไปได้สูงมากครับเพราะฉะนั้นยืนเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับค่ำคืนวันนี้ไม่แพ้ในบ้านของตัวเองเป็นอย่างน้อยครับ3ทีมวันนี้ครับ วูฟแฮมตันสเปอร์และเอเวอร์ตันรองให้หมดครับไม่ต้องสนลูกใครดังนั้นครับการันตีครับแยกเน้นทุกตัวมีกำไรอย่างแน่นอนส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้ใครอยากจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นไม่ว่าจะเป็นชุดอัลบั้มหรือใครที่เป็นสายตลาดสดไม่ควรพลาดนี่คือ signature ที่อยู่ในบ้านของพวกเราครับเปิดใจเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยครับคำว่าเปิดใจตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเฮงๆปังๆครับเจอกับนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ